นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลายคนเคยสงสัยว่า เมื่อเวลาฝนตกแล้ว ทำไมรถถึงติด ในท้องถนนนั้น ก็ยังคงเป็นท้องถนนเดิมที่เราวิ่งอยู่ทุกวัน แต่เวลาท้องฟ้าปกตินั้น รถก็ไม่เห็นจะติดอะไร แต่เมื่อมีฝนตกแล้ว กับอีกแค่เม็ดฝน ถึงกับทำให้จราจรติดหนักได้เลยเหรอ วันนี้ Car of Know มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากทุกท่านกันครับ เวลาฝนตกแล้ว ทำไมรถถึงติดนั่นเหรอ 1. เกิดจากทัศนวิสัยในการมองเห็นมีน้อยลง สายฝนที่โปรยลงมาส่งผลให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลง จึงทำให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วได้น้อยลงตามไปด้วย และพื้นถนนที่เปียกจึงทำให้ถนนลื่น ฉะนั้นผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้น ด้วยการขับรถในความเร็วที่ต่ำลง 2. มีน้ำท่วมขังบนถนน ถ้าจุดใดมีน้ำท่วมขังบนถนน ก็จะส่งผลให้รถชะลอตัวกัน และจะส่งผลต่อเนื่องไปตลอดเส้นทาง ทำให้การจราจรติดขัดเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ซึ่งน้ำที่ท่วมขังอยู่บนถนน ก็มักเกิดขึ้นจากการมีขยะเข้าไปอุดตัน หรือบริเวณนั้นเป็นจุดต่ำ จึงทำให้การระบายน้ำทำได้ช้า 3. มีอุบัติเหตุ แน่นอนว่าฝนตกถนนลื่น ทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดี จึงไม่แปลกที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้น หากรถที่เกิดอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุเคสหนัก จนไม่สามารถนำรถหลบหลีกเข้าข้างทางได้ ก็ยิ่งจะส่งผลให้การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าขึ้นไปอีก 4. มีรถยนต์มากผิดปกติ ในช่วงฤดูฝนนี้ที่มีฝนตกทุกวัน ไบเกอร์ส่วนมากก็จะเลือกจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ แล้วนำรถยนต์ของตนออกมาใช้แทน เพราะกลัวว่าตนเองจะเปียกฝน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่รถบนท้องถนนเพิ่มมากขึ้นในฤดูฝน แต่อันที่จริงแล้ว รถติดบนท้องถนนนั้น ก็มีปัจจัยมาจากหลายๆอย่าง แต่วันนี้ทางเราขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาเสนอกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่